เจอกับเขาแล้วเธอก็เบียดเจอกับฉันแล้วเธอก็บูดเอ๊ยยังไง คุยกับเขาแล้วเธอก็แจ่มคุยกับฉันแล้วเธอก็จืดไม่เข้าใจ ปีที่แล้วก็รักกันมาดีดีแต่มาปีนี้ทำหน้าเซ็งทั้งปี อะไรกันคะ คิดคิดแล้วก็ป่วยอะไรอย่างเงี้ยคิดแล้วก็ป่วย คิดคิดแล้วมันห่วยก็คงต้องลาไปโดนน้ำตายคิดคิดแล้วก็เบื่ออะไรอย่างเงี้ยคิดแล้วก็เบื่อ คิดคิดแล้วไม่เชื่อว่าเธอจะทิ้ง ได้จดหมายเขาเธอก็ตอบได้จดหมายฉันเธอก็ตืดเอ๊ยยังไง ได้ดอกไม้เขาเธอก็เห่อได้ดอกไม้ฉันเธอก็หันไม่เข้าใจ เดือนกุมภาก็รักกันมาดีดี แต่มาเดือนนี้ทำหน้าเซ็งทั้งปี อะไรกันคะ สบตาเขาแล้วเธอก็หวีดสบตาฉันแล้วเธอก็แหวะเอ๊ยยังไง จับมือเขาแล้วเธอก็กอดจับมือฉันแล้วเธอก็กัดไม่เข้าใจ วันตรุษจีนก็รักกันมาดีดี แต่มาวันนี้ทำหน้าเซ็งทั้งปี อะไรกันคะ คิดแล้วก็ป่วยอะไรอย่างเงี้ยคิดแล้วก็ป่วย คิดคิดแล้วมันห่วยก็คงต้องลาไปโดนน้ำตายคิดคิดแล้วก็เบื่ออะไรอย่างเงี้ยคิดแล้วก็เบื่อ คิดคิดแล้วไม่เชื่อว่าเธอจะทิ้ง ได้จดหมายเขาเธอก็ตอบได้จดหมายฉันเธอก็ตืดเอ๊ยยังไง ได้ดอกไม้เขาเธอก็เห่อได้ดอกไม้ฉันเธอก็หันไม่เข้าใจ สบตาเขาแล้วเธอก็หวีดสบตาฉันแล้วเธอก็แหวะเอ๊ยยังไง จับมือเขาแล้วเธอก็กอดจับมือฉันแล้วเธอก็กัดไม่เข้าใจ8 โมงเช้าก็รักกันมาดีดี แต่พอบ่าย 2ทำงานเซ็งทันทีอะไรกันเธอ